จะเอาปลาของกูอ่ะ
ไม่ใช่ปลาครับมันเป็นปลาคลองครับแล้วเขาบอกว่าถนนนี้คือตกไม่ได้นะฮะนี่ครับถนนตรงนี้ครับ
ไม่ใช่อ่ะ นี่ไม่ใช่ปลา
นี่ครับ
อ่ะ อย่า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 
เขาจะทำร้ายผมด้วยครับ เขาจะทำร้ายผมด้วยครับ
ผมไม่ทำร้ายใครแต่ผมจะเอาปลา
เอ้าผมตกได้ผมก็ต้องได้เลยครับคุณจะเอาปลาผมได้ไงนี่เบ็ดผมนะ
เออ
เพราะมันเป็นคลองสาธารณะ
แม่คอหานะไม่เกี่ยว
เอ้า
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวได้ยังไงฮะตรงนี้เนี่ยครับเสียคลองสาธารณะ
อ้าวนู่นใช่ตรงนี้ไม่ใช่ กูขอไปทุกคนแล้วเขาก็ให้กูหมดทุกคนมีมึงเท่านั้นแหละที่มึงไม่ให้มึงตกกูตกกูเอาสิ ก็กูขอแล้วอ่ะกูถือว่ากูขอแล้วอ่ะแล้วมึงเธอต้องมาอ่ะ
นี่นะครับ นี่นะครับผมตกปลาอยู่ในคลองนะครับ
ครับ
นี่ครับ นี่ครับ
เอาแล้วมึงจะ ต่อยมึงเอาถ้ามึงถ่ายแล้วกูต่อยมึงเดี๋ยวนี้เอามึงลองดูอ่ะมึงลองดู มึงลองดู
ผมไม่ได้ผิดอะไรนะครับ
เฮ้ยมันจะผิดอะไรนะ เอาสิเอามึงลองดูได้ มึงไปเรียกมาเลยงั้น ไปเรียกอ่ะ
แค่ใช้กำลังก็ผิดแล้วครับแค่ใช้กำลังก็ผิดแล้ว
เฮ้ยไม่จำเป็น อุ้ย
อะไรครับผมจะไปที่รถผมครับ ไปครับ
กูจะเอาปลาของกูอ่ะ
ไม่ใช่ปลาครับมันเป็นปลาคลองครับ
ไม่ใช่อ่ะ อย่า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 
เขาจะทำร้ายผมด้วยครับ เขาจะทำร้ายผมด้วยครับ
ผมไม่ทำร้ายใครแต่ผมจะเอาปลา
เอ้าผมตกได้ผมก็ต้องได้เลยครับคุณจะเอาปลาผมได้ไงนี่เบ็ดผมนะ นี่เบ็ดผมนะผมซื้อมาเป็นหมื่นนะอย่านะอย่าโดนเบ็ดผมนะ
ดีสิไม่โดนนะเดี๋ยวจะมึง
เบ็ดผมซื้อมาเป็นหมื่นนะ
มึงจะลองก็ได้เอา ไป เดี๋ยวกูก่อนเดี๋ยวไม่เป็นไร
อย่าครับอย่าครับนี่เบ็ดผมครับ
อย่านะกูขอแล้วอ่ะ
เพราะมันเป็นคลองสาธารณะ
แม่คอหานะไม่เกี่ยว
เอ้า
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวได้ยังไงฮะตรงนี้เนี่ยครับเสียคลองสาธารณะ
อ้าว นู่นใช่ตรงนี้ไม่ใช่ กูขอไปทุกคนแล้วเขาก็ให้กูหมดทุกคนมีมึงเท่านั้นแหละที่มึงไม่ให้มึงตกกูตกกูเอาสิ